ปลาครับผม เอา เออนะครับ ขาวอากลาก โอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ครับผมสวัสดีครับเข้ามาเปิดตู้เย็นหลังบ้านกันเด้อครับมื้อนี้อยากกินหมกปลาซิว มามามาเบิ่งครับมาใส่อันนี้ไว้ ใส่แนวดักกุ้งดักปลาไว้ครับ ตู้เย็นหลังบ้านครับผมพุ่นนะ เฮ้ย อะ ลุ่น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 ไปนำกันครับโอ้ พุ่นนะปืด โอ้ตู้เย็นหลังบ้านไหม หลาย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  อ่ะมัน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 ครับพอได้อยู่ได้กินครับผม มาครับผมตู้เย็นหลังบ้านอีก มาครับมาลุ้นไปนำกันครับผม อืม จะเป็นจังได โอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณน่ะเอ้ยตู้เย็นหลังบ้านไหม ชีวิตชนบทบ่ต้องดิ้นรนหยังมากมายครับว่าแต่อยากกินครับ มันบ่ขยันบ่แค่นั้นครับผม นี่แหละครับ มาครับผมตู้เย็นหลังบ้านหลังสุดท้ายครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ มา ลุ้นไปนำกันครับผม อือหืออือหือ อือหืออือหือ โอ้ตู้เย็นหลังบ้าน อืม อืม โอเคครับผมเดี๋ยวรวบรวมผลงานแป๊บนึงครับผม สรุปผลงานตู้เย็นหลังบ้านมื้อนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้ ได้อยู่ครับผมนะ ได้หมกง่ายๆหมกหนึ่งหมดแล้วครับ กับข้าวแลงเรียบร้อยแล้วครับผม ปะตู้เย็นหลังบ้านมื้อนี้จบครับผม